สวัสดีครับ ผมเบนซ์88ออโต้นะครับ วันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับ ขอย้ำนะครับ วันนี้รถพิเศษของเรานะครับ ยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับคันนี้ป้ายแดงอยู่เลยนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ รถยังไม่จดทะเบียนเลยนะครับสำหรับเลขไมล์นะครับ อยู่ที่10,000โลนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหานะครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ จะเป็น Toyota MAJESTY นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ จะเป็นเบาะ VIP แท้ๆจากโรงงานเลยนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งคู่ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ตอนนี้ Toyota Motor หยุดการนำเข้ามาจำหน่ายอยู่นะครับ ตอนนี้สำหรับลูกค้าที่มองหานะครับ เราก็มีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะครับสำหรับ Toyota MAJESTY คันนี้นะครับ นี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมพาชมนะครับ รถขอย้ำนะครับ รถยังไม่จดทะเบียนเลยนะครับคันนี้นี่นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็เป็น LED นะครับ ในส่วนเลนก็จะเป็นโปรเจคเตอร์มาให้มาตรฐานจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยนะค่อนข้างสวยมากนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ คันนี้สภาพโดยรวมนะครับ ผมให้ 99.9% เลยนะครับสำหรับ Toyota MAJESTY นะครับ ปีในส่วนของปีรถนะครับ คันนี้จะเป็นปี 20 แต่ปัจจุบันนี้ยังไม่ดำเนินการจดทะเบียนรถเลยนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ มีการเคลือบแก้วเซรามิกพลัสมาให้เรียบร้อยนะครับ book warranty ในการเคลือบแก้วก็ถือว่ามีครบหมดเลยนะครับสำหรับ Toyota MAJESTY คันนี้นะครับ นี่นะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED มาให้นะครับ กระจังหน้านะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหาในกลุ่มของรถครอบครัวนะครับสำหรับ Toyota MAJESTY นะครับ เพราะก่อนหน้านี้นะครับ คนที่มองหา Toyota MAJESTY นะครับ หารถไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าจองค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้เราก็มีรถดีๆ มานำเสนอให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านข้างนะครับสำหรับ Toyota MAJESTY Premium นะครับ คันนี้จะเป็นรถสีดำนะครับทำการเคลือบแก้วเซรามิกพลัสมาให้เรียบร้อยนะครับ book เคลือบแก้วเซรามิกเรามีให้นะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ สามารถเข้าไปเข้า service ต่อเนื่องได้เลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ อันนี้จะเป็นมาตรฐานโรงงานนะครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ ขนาดยางจะเป็น 235 60 R17 นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของยางนะครับ ยางจะเป็นปี 20 เลยนะครับ นี่นะครับ รถของเรานะครับ ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ อันนี้จะเป็นกระจกมองข้างนะครับ ด้านนอกจะเป็นโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของกุญแจนะครับ กุญแจครบ 2 ดอกนะครับ ดอกนี้ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ บาร์โค้ดอยู่ครบนะครับ นี่นะครับสำหรับ Toyota MAJESTY ปี 2020 นะครับ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของประตูด้านข้างนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะพาชมในส่วนความเดิมของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นตะเข็บ ประตูหน้านะครับสติกเกอร์ต่างๆถือว่ายังอยู่ครบนะครับ สภาพใหม่ ใหม่มากนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ ในด้านแผงนะครับแผงประตูมีลายไม้นะครับเพิ่มความหรูหรานะครับ นี่นะครับซอกประตูเดิมโรงงานสติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับ รถคันนี้ผมต้องแจ้งก่อนเรายังไม่ทำการล้างเลยนะครับ สำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับปี 20 นะครับ นี่นะครับในส่วนของประตูสไลด์นะครับ นี่ครับเบาะ VIP นะครับเหมือนเอาผาดเลยนะครับ นี่นะครับ ภายในถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของความเดิมของรถก่อนนะครับ วิธีดูความเดิมของรถนะครับต้องดูที่หัวน็อตนะครับหัวน็อต สติกเกอร์นะครับนี่นะครับสติกเกอร์มาตรฐานจากศูนย์ Toyota Motor นะครับยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ถือว่า ใครได้ไปค่อนข้างคุ้มนะครับพอรถใหม่ ทาง Toyota หยุดการจำหน่ายก่อนนะครับช่วงนี้ ในส่วนเบาะนะครับเบาะก็เหมือนเอาผาดเลยนะครับจะเป็นตัวท็อปหรือในส่วนของเบาะเขาเรียกว่าเบาะมิกกี้เมาส์นะครับนี่นะครับจะมีปีก ซ้ายขวานะครับ แล้วในส่วนของเบาะนะครับก็ นี่นะครับปรับเอนได้ รองน่องไฟฟ้านะครับ นี่นะครับถือว่าค่อนข้าง smooth มากนะครับ ขนาด <coughs> นี่นะครับอันนี้จะเป็นที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะครับ ประตูไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ นี่นะครับ ลูกนี่นะครับสติกเกอร์ว่าคันนี้ผ่านการเคลือบแก้วมาแล้วนะครับ Ceramic Crystal Coat นะครับนี่นะครับเรามี book service ให้นะครับ ดูสีภายนอกถือว่าฉ่ำมากนะครับสำหรับสีดำนะครับ สติกเกอร์นะครับ เคลือบแก้ว Ceramic Plus นะครับ แล้วก็ ในส่วนด้านนี้ก็คือสติกเกอร์มาจาก Toyota Motor นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะเขียนว่าจะเป็น Toyota Majesty นะครับ นี่นะครับ ไฟท้าย เป็นระบบ LED มาให้มาตรฐานเลยนะครับ ด้าน นี่นะครับ เป็นโครเมียมถือว่าค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนด้านท้ายเดี๋ยวผมขอแจ้งอย่างอันนี้คือจะเป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ ไฟเบรกดวงที่3อันนี้จะเป็นในส่วนของ กล้องถอยหลังนะครับ มาตรฐานโรงงานนะครับ นี่นะครับ warranty ศูนย์อะไรทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับผมจะพาชม ในส่วนของท้ายรถนะครับจะพาชมในส่วนความเดิมของรถก่อนนะครับ นี่นะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้ไม่มีแกะไม่มีทำสีนะครับน็อตรถคันนี้ยังไม่ทำการล้างเลยนะครับ นี่นะครับ เดิมมาตรฐานโรงงาน สติกเกอร์รอง ยังอยู่ครบเลยนะครับสำหรับ Toyota MAJESTY กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับคันนี้มีพรมมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota MAJESTY นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นชุดพรมเขานะครับ ในส่วนของเบาะแถวท้ายนะครับก็สามารถพับได้นะครับพับทั้งซ้ายและขวาได้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับอันนี้จะเป็นที่ดึงกรฝาท้ายนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ ฝาท้ายนะครับก็มีสปอยเลอร์ในส่วนของด้านบนมาให้เรียบร้อยนะครับมีที่ปัดน้ำฝนนะครับ เราลูกค้าที่หาอยู่นะครับรถ Toyota MAJESTY ถือว่ามีน้อยมากนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ กันชนท้ายเพิ่มความหรูหรานะครับมีคิ้วสแตนเลสมาให้นะครับมาตรฐานโรงงานนะครับ นี่นะครับมีสเกิร์ต แท้รอบคันเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวผม พาชมในส่วนของด้านในรถนะครับ นี่นะครับ เบาะมิกกี้เมาส์นะครับคู่หน้านะครับ มือเปิดเป็นลายโครเมียมนะครับในส่วนของประตูด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของถังน้ำมันนะครับตรงนี้ นี่นะครับถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับตะเข็บกาวเดิมมาตรฐานนะครับ คันนี้ใครได้ไปถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับรถยังไม่จดทะเบียนเลยนะครับ ไม่หมื่นโลนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเพจนะครับเพจข้างประตูครับ มาตรฐานโรงงานเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับด้านฝาครอบนี่จะเป็นโครเมียมจากมาตรฐานโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็น LED นะครับ เป็น LED มาให้เรียบร้อยมีไฟ daylight นะครับ ไฟหน้าเป็นเลนโปรเจคเตอร์มาให้มาตรฐานโรงงานนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาชมนะครับในส่วนของ ด้านห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับภายในห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับ Toyota MAJESTY คันนี้นะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ รหัส 1GD นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2,800 cc นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล <coughs> จะเป็นเครื่องยนต์ระบบ common rail นะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนความเดิมของรถก่อนนะครับ นี่นะครับ น็อตฝากระโปรงยังไม่มีแกะเลยนะครับมาตรฐานโรงงานนะครับแผ่น นี่นะครับรองหัวน็อตนะครับสติกเกอร์นะครับฝากระโปรงเป็น Toyota แท้นะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับ มีมอกมาตรฐานโรงงานคือเดิมทั้งหมดจากโรงงานเลยนะครับ รถคันนี้ผมรับประกันนะครับไม่เคยทำสีแม้ชิ้นเดียวนะครับ ไมล์ก็แท้นะครับ warranty ศูนย์ยังมีนะครับแสนโลหรือ3 ปีนะครับ นี่นับคานหน้านะครับ ในส่วนของคานหน้า รหัสเครื่องยนต์นะครับจะเป็น 1GD FTV นะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซีนะครับถือว่าค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากนะครับเกียร์ออโต้นะครับ มาตรฐานนะครับน้ำยาหล่อเย็นต้องเป็นสีชมพูนะครับ อุปกรณ์ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกนะครับจะเป็น ABS นะครับระบบความควบคุมการทรงตัวจะเป็น VSC และป้องกันล้อล็อกคือ TRC มีครบหมดเลยนะครับสำหรับToyota Majesty คันนี้นะครับ แล้วก็จะมีระบบช่วยออกตัวทางลาดชันก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือจะเป็น ระบบช่วยเตือน มุมอับสายตามองข้าง BSM นะครับคันนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนะครับผมจะพาชมภายในส่วนของภายในรถนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับในส่วนภายในรถของ Toyota Majesty คันนี้นะครับจะเป็นรถปี 20 นะครับยังไม่จดทะเบียนรถนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 10,000 กิโลนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ 10,000 กิโลนะครับยังไม่จดทะเบียนนะครับถือว่าใหม่มากนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถดีๆนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับอันนี้จะเป็น ตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ Toyota Motor ก็ยังไม่มีรถรุ่นนี้นำเข้ามาอยู่นะครับ เราซื้อมาก็คือเป็นป้ายแดงมาเลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ ในด้าน ถุงลมนะครับถุงลมด้านความปลอดภัยนะครับคันนี้มีแอร์แบ็กอยู่9ใบเลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ ภายในรถนะครับถือว่าค่อนข้างใหม่มากเลยนะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่ครบเลยนะครับคันนี้สำหรับ Toyota Majesty นะครับ ปี 2020 นะครับรถยังไม่จดทะเบียนเลยนะครับ นี่นะครับ เสียงปิดประตู ยังเพราะอยู่เลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ นี่ผมสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ ดูจากเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ นี่นะครับ ระบบแอร์ จะเป็นแอร์ออโต้มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับแอร์ออโต้มาตรฐานโรงงานนะครับ เป็นจอเป็นดิจิตอลนะครับสามารถแยกได้นะครับ ควบคุมแอร์หน้าแอร์หลังนะครับแยกกันนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของจอด้านเครื่องเสียงนะครับก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ มีกล้องถอยหลังก็เป็นกล้อง360นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีมาให้มาตรฐานจากโรงงานนะครับ แล้วก็จะมีกล้องบันทึกนะครับกล้องบันทึกมาตรฐานโรงงานนะครับ นี่นะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับถือว่าค่อนข้างครบหมดนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ สติกเกอร์ป้ายราคาออกจากศูนย์ยังมีอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ ในส่วนด้านอำนวยความสะดวกนะครับก็จะมีที่วางแก้วนะครับมาให้อยู่3ตำแหน่งนะครับที่วางแก้วนะครับ ในส่วนด้านหน้าก็นั่งได้อยู่ประมาณ2ท่านนะครับไม่รวมคนขับนะครับ นี่ครับเก๊กลางนะครับ อำนวยความสะดวกกุญแจนะครับ กุญแจสำรองครบ2ดอกนะครับมาตรฐานโรงงานนะครับ ด้านความปลอดภัยแอร์แบ็กทั้งหมด9จุดเลยนะครับสำหรับToyota Majesty คันนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าจอนะครับ มีในส่วนนี้นะครับก็จะมีระบบเตือน BSM นะครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างกระจกนะครับก็จะเป็นข้างกระจกมองข้างนี่นะครับ เวลารถวิ่งผ่านนะครับจะเป็นไฟสีส้มๆกระพริบนะครับก็คือเตือนว่ามีรถวิ่งผ่านนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ ในส่วนของ ประตูหน้าฝั่งขวานะครับก็เพิ่มความหรูหรานะครับจะเป็นลายไม้มาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าได้นะครับนี่นะครับ <coughs> เซ็นทรัลล็อกมีมาให้เรียบร้อย นี่นะครับ ถือว่า พวงดูสภาพพวงมาลัยนี้นะครับถือว่าใหม่มากนะครับสำหรับพวงมาลัย นี่นะครับ สำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ ในส่วน Cruise Control ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับมาตรฐานโรงงานเลยนะครับ สำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับอุปกรณ์ฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับ นี่นะครับ ครบหมดเลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้ ในส่วนของระบบแอร์นะครับเป็นแอร์นะมีระบบฟอกอากาศนาโนมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับมาตรฐานเลยนะครับแอร์ นี่นะครับภายใน มีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์กันชนหน้าเซ็นเซอร์กันชนหลังนะครับถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ในส่วนของเบาะคนขับนะครับในส่วนของเบาะคนขับ ปรับไฟฟ้านะครับนี่นะครับเอนหลังนี่เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ แอร์แบ็กทั้งหมด 9 ใบนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ อันนี้นะครับลูกค้าประหยัดตังค์ได้ประมาณ 30,000 นะครับ คันนี้เคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ แล้วในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น นี่ครับ เซรามิก crystal coat นะครับ ลูกค้าสามารถเอาใบนี้ นี่นะครับ อันนี้รับประกันถึง 18 เดือน 1 ปี 66 เลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ ประวัติลูกค้าก็ service ครั้งต่อไปได้เลยนะครับ ถือว่าใหม่มากนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ นานๆนะครับเราจะหารถสภาพอย่างนี้ได้ สักคันนะครับ ลูกค้านะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้เลยนะครับ สำหรับ Majesty คันนี้นะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับมีทั้งหมด9จุดนะครับ เข็มขัดนิรภัย 3 จุดทุกเบาะนะครับผม แล้วก็จะมีระบบเบรก ABS มาให้เรียบร้อยนะครับระบบความ ระบบการ ทรงตัวนะครับหรือจะเป็น VSC ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับในส่วนของเบาะแถวหลังนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพามาชมนะครับภายในสำหรับเบาะนั่งนะครับ สำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับจะเป็นปี 2020 นะครับทุกเบาะนะครับก็จะมี belt มาให้ทุกเบาะนะครับทุกตำแหน่งนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ นี่นะครับอันดับแรกนะครับ จอนะครับในส่วนของจอ แอร์นะครับ เราสามารถเป็นโหมดออปรับเป็นโหมด auto ได้นะครับ มีระบบฟอกอากาศนาโนมาให้เรียบร้อยมาตรฐานเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับ อุณหภูมินะครับปรับเองได้นะครับ มีไฟปรับเองได้ ภายในนี้ถือว่าค่อนข้างหรูมากนะครับ ในส่วนของด้านภายในเบาะนะครับเบาะก็ถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้ ผมขอแจ้งก่อนนะครับคันนี้รถปี 20 ยังไม่จดทะเบียนเลยนะครับ รถวิ่งแค่10,000 โลนะครับคันนี้แต่ตัวรถจะเป็นปี 2020 นะครับ เบาะนี่ถือว่าค่อนข้างนั่งสบายมากเลยนะครับหรือเรียกว่าเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับในส่วนของ Toyota Majesty คันนี้นะครับ นี่ผมเอนให้ดูนะครับ เอน ถือว่านั่งสบายมากนะครับเอนระบบเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับตัวรองน่องนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าที่เดินทางไกลๆนะครับ คันนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับนี่นะครับ เบาะเอนสบายมากนะครับหัวหมอนอันนี้ล็อกเวลาเผื่อหลับนะครับจะได้ไม่ต้องตกหมอนนะครับ สำหรับ Toyota Majesty คันนี้ ในส่วนของลูกค้าที่เดินทางไกลนะครับต้องการอ่านหนังสือนะครับหรือทำธุระในที่มืดนะครับ โคมไฟนี้นะครับเราสามารถปรับเลื่อนได้นะครับ จะเป็น LED นะครับนี่นะครับปรับเลื่อนตามตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกมากเลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ ในส่วนของ นี่นะครับ ประตูในด้านหน้าประตูเลื่อนนะครับ หน้าขวานะครับ ก็จะมีม่านบังแดดมาให้เรียบร้อยมาตรฐานโรงงานนะครับ นี่นะครับที่ม่านบังแดดนะครับ สำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ ในส่วนของม่านบังแดดนะครับ ก็จะมี ทุกแถวเลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ นี่นะครับ เบาะ นั่งสบาย มากนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ที่วางแก้วมาให้2ตำแหน่งนะครับ เราจะมีในส่วนของ เดี๋ยวจะวางแก้วตรงนี้ วางของได้นะครับ สำหรับ Toyota Majesty นะครับนี่นะครับ วิธีพับกดตรงนี้นะครับ กดลง นี่นะครับ ในด้านอำนวยความสะดวกนะครับ ก็จะมีไฟมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นช่อง USB นะครับ มาตรฐานเลยนะครับ2จุดนะครับ ตรงนี้ หลังเบาะเราสามารถใส่ของได้นะครับ เพิ่ม ลายไม้ขึ้นมานะครับ ลายไม้ถือว่าค่อนข้างหรูนะครับ ครับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ ด้านความปลอดภัยนะครับ ทุกเบาะนะครับ จะมี belt มาให้ติดที่ตัวเบาะเลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty นะครับ เดี๋ยวผมลองนั่งแถว2ให้ดูนะครับ สำหรับแถว2ก็ถือว่านั่งค่อนข้างสบายมากเลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty นะครับ มีที่วางของมีนี่นะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ มีช่องนะครับ USB มาให้นะครับ ทุกฝั่งเลยนะครับ เพิ่มเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกมากนะครับ กับ Toyota Majesty นะครับ มีลายไม้นะครับมาให้ Airbag มีทั้งหมด9ใบนะครับสำหรับ Toyota คันนี้ นี่นะครับ ม่านบังแดดหลังมีมาให้ทุกฝั่งเลยนะครับ เบาะถือว่านั่งสบายแล้วค่อนข้างนุ่มมากนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ นี่นะครับ มีที่รองมาให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่านั่งสบายนะครับ ในส่วนของเบาะแถว2นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าที่หารถดีๆนะครับคันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับถือว่า ใครได้รถคันนี้ไปถือว่าค่อนข้างคุ้มมากนะครับสำหรับ Toyota Majesty นะครับ ปี 2020 นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเบาะแถวหลังนะครับเบาะแถวหลังก็ถือว่าสบาย ก็นั่งได้สบายนะครับในส่วนของเบาะแถวหลังนะครับ นี่นะครับในส่วนของเบาะแถวหลังเราสามารถนั่งได้4ท่านนะครับ นี่นะครับ ถือว่านั่งได้สบายอีกอย่างหนึ่งนะ นี่นะครับ มีที่วางแก้วอยู่ ซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับข้างหลังนั่งได้สี่ท่านนะครับ ทุกแถวนะครับจะมี belt รัดเฉพาะของเขาเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าที่มองหารถดีๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ คันนี้ยังไม่จดทะเบียนเลยนะครับนี่ครับมีขอเกี่ยวของมาให้เรียบร้อย กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับลูกค้าที่มองหาในกลุ่มของรถครอบครัวนะครับวันนี้เราก็มีทางเลือกหนึ่งนะครับแต่วันนี้ เรามีรถมานำเสนอนะครับจะเป็น Toyota Majesty นะครับคันนี้จะเป็นรถปี 20 ตัวในส่วนของรถนะครับยังไม่จดทะเบียนรถเลยนะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 10,000 กิโลนะครับสภาพใหม่มากนะครับ ในส่วนของ Toyota Majesty นะครับผมให้เลยนะครับคันนี้สภาพ 99.9 นะครับคันนี้ ใครได้ไปถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับไม่ว่าจะเป็น รถคันนี้นะครับมีการเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของใบรับประกันเคลือบแก้วนะครับจะหมดอายุถึงปี 66 นะครับผมลูกค้าสามารถ เอารถคันนี้เข้าไปเคลือบแก้วหรือเข้า service ในการเคลือบแก้วได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็น Majesty Premium นะครับ เบาะในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะครับจะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์อยู่2 <laughs> มาให้นะครับ <coughs> 2 คู่นะครับสำหรับตัวเบาะ มิกกี้เมาส์นะครับ ในส่วนของราคาคันนี้นะครับเราขายที่ 1,899,000 บาทนะครับ สำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ โปรโมชั่นของร้านเรานะครับวันนี้นะครับ ใช้เงินออกรถแค่ 39,000 บาทนะครับสำหรับ Toyota Majesty นะครับใช้เงินออกรถแค่ 39,000 บาทนะครับสำหรับ Toyota Majesty คันนี้นะครับ warranty ศูนย์ยังมีอยู่นะครับก็ของศูนย์นี่ก็คือแสนโลหรือ3ปีนะครับลูกค้าก็มั่นใจได้นะครับในคุณภาพของรถนะครับ รถคันนี้นะครับไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ มีเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับถือว่าค่อนข้างคุ้มมากนะครับใช้เงินดาวแค่ 39,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ในด้านความปลอดภัยสำหรับ Majesty คันนี้นะครับเช่นเคยนะครับก็จะมีระบบ Airbag มีมาให้อยู่ 9 จุดนะครับผม เบาะที่นั่งทุกจุดนะครับก็จะมี belt มาให้มาตรฐานโรงงานเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ มี navigator มาตรฐานมาให้นะครับมีกล้องหลังนะครับมีกล้อง360องศามาให้ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ที่เพิ่มเติมนะครับจะมีกล้องบันทึกมาตรฐานมาให้จาก Toyota นะครับ Toyota Motor มีกล้องบันทึก ด้านหน้ารถมาให้เลยนะครับลูกค้าก็ใช้รถก็มั่นใจได้เลยนะครับ ว่า รถคันนี้ใช้ได้ใช้ไปถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ในส่วนของราคานะครับขอย้ำราคาอีกทีนึงนะครับเราตั้งขายอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถแค่ 39,000 บาทนะครับผม เรายังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับโปรโมชั่นก็คือดอกเบี้ยแคมเปญนะครับไม่ว่าจะดอกเบี้ยเริ่มต้นของเราจะเป็น 2.79 นะครับผ่อน 4 ปีนะครับค่างวดอยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ หรือจะเป็น 5 ปีนะครับดอกเบี้ย 2.99 นะครับหรือจะเป็น 6 ปีดอกเบี้ย 3.89 นะครับ รถคันนี้วารันตีศูนย์ยังอยู่ครบนะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับรถของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการส่งรถให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับหรือ ลูกค้าต้องการยื่นเอกสารเกี่ยวกับไฟแนนซ์นะครับเราก็มีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านท่านให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เบนซ์88นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถตัวจริงนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้คันนี้ถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ สวยที่สุดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเบนซ์88ขอขอบคุณนะครับ